นอนก็ตื่นเช้า ไปเรียนก็ตอนเช้า ทำงานก็ตื่นเช้าเหมือนกัน อารมณ์ที่สดใส จะมีได้ทั้งวัน เพียงเธอนั้นส่งยิ้มมา จะพาไปตะลุยตลาดเช้า ด้วยกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการตะลุยตลาดเช้านะครับออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์8โมงถึง8โมงครึ่งวันเสาร์อาทิตย์8โมงครึ่งถึง9โมงทาง Workpoint TV กองทัพวาไรตี้ 24 ชั่วโมงนะครับรับชมเหมือนเดิมครับ PSI ช่อง 7 นะครับ True Vision ช่อง 66 นะครับระบบ HD ช่อง 77 นะครับพูดคุยกับเรานะครับเข้าไปที่ Facebook / ตะลุยตลาดเช้านะครับอ้าววันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาเช็คอินกันที่สวนรมณีนาถนะครับผมเมื่อก่อนนี่ก็เป็นคุกเก่านะครับเป็นเรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพหรือว่าเรือนจำกลางคลองเปรมนะฮะก็สมัยนั้นเนี่ยมี 29 ไร่มีคนติดคุกอยู่เนี่ยเต็มไปหมดเลยแต่ทุกวันนี้นะครับเปลี่ยนแปลงกลายเป็นสวนสาธารณะไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมนัดแขกรับเชิญเอาไว้พิเศษวันนี้เราไม่ต้องไปตะลุยแล้วตลาดอะไรไม่ต้องไปเพราะเราจะมาตะลุยสวนสาธารณะแทนก็ไม่รู้นัดผมทำไมที่สวนสาธารณะนี้นะฮะโอ้คนเยอะมากเลยเขาบอกต้องมีจุดที่นัดไม่งั้นนี่หลงเลยนะครับก็เขาบอกว่านัดที่จุดที่ 4 ผมก็ไม่รู้จุดที่ 4 ตรงไหนเดี๋ยวไปหาดีกว่าจุดที่ 4อ่ะเดี๋ยวไปหาเขาเลยดีกว่าครับนัดผมไปเลย
นอนก็ตื่นเช้า ไปเรียนก็ตอนเช้า ทำงานก็ตื่นเช้าเหมือนกัน อารมณ์ที่สดใส จะมีได้ทั้งวัน
เนี่ยให้รอจุดที่ 4 อะไรเนี่ยแล้วยังไงอ่ะไม่เห็นมาสักทีอ่ะนี่ไงมาแล้วนี่ไงโอ้โห
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ผู้พันเบิร์ดนะครับผมวันนี้ไม่ขายไก่
ไม่ครับไม่ครับ
อ๋ออันนั้นมาผู้พันเซนเดอร์
เซนเดอร์ครับ
ครับผมคนละคนโอ้โหแล้วนี่ลำบากมากเลยนัดผมอะไรจุดที่
ครับ
4 แล้วเขาทำที่นั่งโอ้โหนั่งไม่สบายเลยสวนสาธารณะเขาน่าจะทำที่นั่งให้มันมีที่พิง
นี่จุดที่สี่ นี่จุดที่สี่ครับเขาเรียกว่าการทรงตัวด้วยการเดินบนท่อนไม้
อ๋อเดินไม่ใช่นั่ง
อันนี้เขาไม่ได้ใช้นั่งเขาให้คุณไม่เดินนี่ให้เดินทรงตัวอย่างนี้
อ๋อเดินอย่างนี้ อ๋อไม่เอาไว้นั่ง
ไม่ได้ไปนั่ง
โอ้ยแม่นี่ก็มีความรู้อย่างนี้เนี่ยมาเฉลยให้คนโง่อย่างเรา
โอ้โห
หมายถึงว่าปกติพี่เบิร์ดมาออกกำลังกายที่นี่
ผมออกกำลังกายที่นี่เป็นประจำครับโดยปกติ
เอาพี่ไม่ได้อยู่แถวนี้ไม่อยู่แถวนี้
แต่ ตอนนี้ไม่ค่อยได้ออกแล้วครับเพราะว่าย้ายไปอยู่นครนายก แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยบ้านอยู่ที่ปิ่นเกล้าก็จะขับรถมาเดินออกกำลังที่นี่
อ๋อ เดี๋ยวงี้เดี๋ยวพาพี่เบิร์ดนะครับไปตลาดตรอกหม้อ
อะไรนะฮะ
ตลาดตรอกหม้อ
ตรอกหม้อโอเคครับ
ตรอกไม่ใช่แบบว่าเอาหม้อมาแล้วนั่งต่อกันไม่ใช่นะครับผมเป็นตรอกเนี้ย
อ๋อไม่ใช่ ครับ
ตรอกซอกซอย และในตลาดนี้ก็ถ้าใครไม่รู้จักไม่ใช่คนแถวนี้นะไม่รู้เรื่องเลยว่ามีเหมือนพี่เบิร์ดไม่ได้สังเกตอ่ะ
ขนาดผมมาผมยังไม่รู้เลย
ไม่สังเกตก็คือจะไม่รู้จักเอางี้เดี๋ยวเราพาไปเราไปหาเมนูสำหรับภรรยาไง
ได้เลยครับ
หรือมีอะไรไหมสำหรับเสริมนมเสริมนม
บำรุงคุณแม่
บำรุงบำรุง ไปตะลุยตะลุยตะลุยเชิญครับ
ไปเลยครับ
นอนก็ตื่นเช้าไปเรียนก็ตอนเช้า
เอาละครับแล้วตอนนี้ก็มาถึงตรอกหม้อ
ครับ ครับ
เรียบร้อยเป็นตลาดนะครับ
คือ
เมื่อก่อนนี้เขาขายพวกเครื่องบวช สำหรับบวชนุ่งบวชนาคอะไรอย่างนี้แล้วก็
แต่มันไม่มีป้ายบอกอะไรนะพี่ตรอกหม้อีใช่ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อครับ
ไม่ม เป็นตรอกอยู่อย่างนี้แล้วก็ พักหลังก็เริ่มมาขายหม้อพอพักหลังๆก็มาหม้อไม่ได้ขายแล้วขาย
คือพักนี้
พักนี้ก็มาเป็นตลาดแบบนี้ขายนู่นผลไม้ผักไม้อาหารการกินอะไรเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวพาพี่เบิร์ดไปตะลุยกันหน่อย
ครับ ผมเข้าใจแล้วทำไมว่าเราผมผ่านเนี่ยผมถึงไม่เห็นั
ย งไงก็ไม่เห็น
แวบเดียวเนี่ย
อย่าว่าแต่พี่เลยครับผมตะลุยตลาดมาทั่วก็ไม่เห็นครับผมเพราะว่ามันผ่านไปเลยครับผมแล้วแถวนี้ก็ไม่คิดนะว่าจะมีอะไรเงี้ยอ่ะไปลุยกันเลยครับ
ครับ ครับ
นอนก็ตื่นเช้าไปเรียนก็ตอนเช้าทำงานก็ตื่นเช้าเหมือนกัน
วันนี้มาเช็คราคาหมูก่อนสวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับ
นี่โอ้โหร้านนี้ดูสะอาดสะอ้านนะ
ครับผม
เช็คราคาหมูให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนิดนึงตอนนี้หมูมันขึ้นหรือหมูมันลง
ขึ้นครับผม
ขึ้นเยอะไหม
ขึ้นเพียง5 บาท 10 บาทนะพี่
5 บาท 10 บาท
5 บาท 10ก็ผมว่ามันคงขึ้นลงมั้ง
ครับผม ต่อโลนะขึ้น
แล้วอย่างนี้ได้ไหมผมคือผมไปร้านขายหมูผมไม่รู้ว่าปกติเขาขายหมูยังไงมันมีหมูอะไรบ้างอะไรเงี้ยพี่
เขา อ๋อมันก็ยังมีสามชั้น
คือผมไม่รู้ไง สามชั้น
นี่
ครับสันใน
สามชั้นคืออย่างนี้เดี๋ยวพี่สามชั้นอย่างนี้เนี่ย
สามชั้น ครับผมจะมีหนัง
กิโลขายเป็นกิโล
ครับผม
กิโลเท่าไหร่ครับ
150 ถึง 160 บาท
ตอนนี้ใช่ไหมฮะสาม
ครับผม
ทำไม
ชั้น
150ถึง160ทำไมไม่อยู่150ไปเลยหรือ155ไปเลย
เพราะว่ามันจะมีสามชั้นที่แต่งแล้วกับไม่แต่ง
อ๋อคือถ้าเอา
เพราะว่าลูกค้าจะมีสองเกรดก็คือถ้าสมมุติส่งในลักษณะที่ไม่ แต่งออกสวยหน่อยก็จะ160ถ้าลูกค้าต้องการไปทั้งแผ่นเลยก็150ก็ส่งก็ว่ากันไปใช่ครับผม
อ๋อ ครับอ๋อเนี่ยคือสามชั้น
อันนี้
สันนอกครับ
สันนอกนี่เท่าไหร่โล
160 บาทครับ
160เหมือนกันอ่ะสันในเนี่ยอันไหนสันในนี่อันนี้
สันในจะเป็นเส้นจะไม่มีมันแล้วก็จะนุ่ม
อ่า
นิ่ม
อย่างอันนี้เท่าไหร่
สันในเท่ากันครับขายเท่ากันกับสันนอกคือ 160 บาท
ครับ เท่ากัน แล้วหมูเนื้อแดง
หมูแดง150 บาท
150 บาท แล้วอย่างเป็นพวกหมูบดล่ะ
หมูบดก็150 บาทครับ ลูกค้าจะซื้อเลือกให้เราบดใหม่ก็ได้แล้วหรือว่าจะเอาที่เราบดไปแล้วกัน
อยากได้โอ้ฉันอยากผสมหน่อยนึงอะไรได้หมด
ได้หมดครับแล้วกิโล
อืม
อ๋อ
ก็เป็นดิจิตอลก็เหมือนกับในห้างสรรพสินค้าก็คือ
ครับ
นี่ใช้ดิจิตอลแล้วนะ
ครับ
ลูกค้าเลือกมาชั่งเท่าไหร่ก็โอเคว่าไปตามราคาไม่ต้องครับ
สมมติก้อนนี้ก้อนนี้สมมติก้อนนี้
ตอนนี้ก็ประมาณโลกว่าๆพี่
นี่ก้อนนี้
กะได้ไหมกะได้ไหมเดี๋ยวกะได้ไหม ประมาณ เนี่ยนะ
เท่าไหร่ครับพี่
โล 6ครับ
โล 6นะถ้าโล 6ผมมอบเสื้อหนึ่งตัวพี่ได้เลย พร้อม ลองดูครับ นั่น
เฮ้ยโอ้โหอันนี้โลหกจริง
เฮ้ยโล หก โลหกกับ
ละเอียดแม้กระทั่งจุดเสี้ยว
จุดนิดนึง
จุดหนึ่งครับ
รับเสื้อไปเลยครับเดี๋ยวให้พี่เบิร์ตเป็นคนมอบนะครับ
ครับผม
เอารับไปเลยครับนี่ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับอันนี้ก็ราคาประมาณนี้ก็ถือว่าตอนนี้มันขึ้นมาหน่อยนึงนะครับก็รออยู่เดี๋ยวถ้ามันลงแล้วก็โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราก็ต้องต่อสู้ต่อไป
ใช่ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มากครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นอนก็ตื่นเช้า ไปเรียนก็ตอนเช้า ทำงานก็ตื่นเช้าเหมือนกัน
เอาละครับพี่เบิร์ดร้านนี้นะ
ครับผม
จากหมูแล้วเราขอเช็คไก่หน่อยอันนี้สองคนผัวเมียใช่ไหม
โอ้โหนี่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แล้วเป็นใครอ่ะ
ช่วยงาน
เป็นแล้วไปยืนเขาทำไมเนี่ยแล้วไปยืนเขาทำไม
เอาคนสำคัญนะไม่มีทำไม่ได้
อ๋อ อันนี้คอยช่วยคอยช่วยใช่ไหมอ๋อโอเคขออนุญาตเข้านิดนึงครับผมมา
ไปช่วย เชิญเลยค่ะ
ทีนี้
ครับโอ้โหนี่อาหารประจำผมเลยเนี่ย
ถามนิดนึง อันนี้ขายไง ตัวเป็นตัวไหมร้านนี้ขายเป็นตัวไหม
ตัวมีค่ะแต่ตัวส่วนมากจะเป็นเฉพาะเทศกาลเยอะคือเทศกาลศาสตร์จีนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็จะมีเยอะหน่อยถ้าเกิดธรรมดาก็จะขายเป็นกิโล
ตอนนั้นตัวเท่าไหร่ตอนนั้น โลเท่าไหร่
อ๋อช่าง
ตัวช่วงประมาณช่วง ศาสตร์จีนมาโลละ100 บาทตัวหนึ่งก็จะตกประมาณ2
โลละ 100
โล 2ถ้าใหญ่หน่อยก็จะ2
ครับ
โลครึ่ง
ก็ประมาณ200
เนื
กว่าบาท
250
้อเป็นตัวกับเนื้อเป็นอย่างนี้ราคาเท่ากันไหมครับ
ก็คือไม่เท่าค่ะ
มองไม่เท่าด้วย
อันนั้นจะถูกกว่า
อ๋อนั้นถูกกว่าเพราะเนี่ย
ยกทั้งตัว
ต้องมาทำเนาะ
อันนี้อกใช่ไหม
มาใช่ใช่อันนี้อก
อันนี้อกเท่าไหร่ฮะ
อันนี้โลละตอนนี้110 บาท
110
โลละ110
อ๋อก็คือถ้ามาทำเป็นชิ้นๆก็จะเพิ่มมาประมาณ10
เป็นชิ้นส่วนไปใช่
บาท
แล้วแต่ใช่โดยประมาณเพราะตอนนี้ราคาไก่มันจะขึ้นธรรมดาจะขายอยู่แค่100
โดยประมาณ ยัง
ขึ้นอีกแล้ว
เดียว
ขึ้นอีกแล้ว
ขึ้นอยู่
เหรอหมู
เมื่อกี้หมูก็ขึ้นนะพี่
ขึ้นอยู่ค่ะ
ขึ้นประมาณ10
ไก่
บาทอ่ะเขาขึ้นประมาณ10
ใช่
บาท
ขึ้นประมาณขึ้นเราอ่ะประมาณ8 บาท
อ๋อ
ครับ
แล้วอันนี้อ่ะ
อันนี้สะโพกก็ตอนนี้โลละ100อย่างเงี้ยสามอย่างเนี่ยโลละ 100ค่ะถั่วเฉลี่ยกันแต่สองอย่างนี้จะทุนแพงกว่า
สามอย่างนี้โลละ100 โคนปีก
ครับ
อ๋อก็ราคาก็ไม่ได้
ใช่แต่อันนี้มีก็คือจากราคาแค่ไม่กี่สิบบาทณตอนนี้ต้องขาย90
เขาเรียกอะไร
บาท
เหรอปกติตีนมันถูกป่ะ
ถูก
ครับ
แต่ณตอนนี้ทุนมาประมาณเกือบ70
ช่วงไหนของปีอะพี่ที่แบบโอ้โหช่วงนี้คนเศรษฐกิจดีชอบมาจับจ่ายใช้สอยมี
ศาสตร์ไงศาสตร์กับตุดมันต้องใช้ใช่
ที่ ผ่านมานี่ครับ
คือมันต้องใช้อยู่ดี
แต่ถ้าตุดจะเยอะกว่าคนจะใช้เยอะกว่าแต่ศาสตร์เนี่ยคือคนก็ถามว่าไหว้ไหมไหว้แต่ วัฒนธรรมเปลี่ยนไปจากไหว้ไก่ตัวต้มไม่เอาแล้วไปเอาไข่ KFC ไหว้ KFC แทนคือเด็กกินไงคือไก่ต้มเด็กไม่กินเด็กที่บ้านไม่กินก็เปลี่ยนเป็นเอาไปไก่ KFC เป็นชิ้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 นไหว้เสร็จกินได้เลยจบ
แต่บรรพบุรุษไม่กินเดี๋ยวผมไม่รู้จักนะ
อ่ะถูก
แนะนำได้คือจริงๆแล้วเนี่ยแนะนำบรรพบุรุษได้จริงๆทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปตาม
ใช่ ตามถูก
วงจร ตามโลกโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ที่สดใส จะมีได้ทั้งวัน เพียงเธอนั้นส่งยิ้มมา จะพาไปตะลุยตลาดเช้า ด้วยกัน จะพาไปตะลุยตลาดเช้า ด้วยกัน
เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ที่แผงเนื้อ
เขาเรียกเขียงเนื้อพี่เอ๊ะเขียงหรือแผง
นะฮะ เขาเรียกเขียงหรือแผง
ได้ค่ะยังไงก็ได้
ได้อ๋อครับ
<laughs> อันนี้เขียงอันนี้แผง
ครับ
<laughs> เนื้อนี่ก็ขายหลักการเหมือนคล้ายๆหมูนั่นเองใช่ไหมฮะอันนี้เนื้ออะไรเนื้อเค็ม
ค่ะ ค่ะเนื้อเค็มแดดเดียว
อ๋อเนื้อเค็มอย่างเนื้อเค็มนี่ขายไงฮะ
350ค่ะ
ต่อ1 กิโลกรัม
กิโลละ
1 โล
อ๋อแล้วถ้าเป็นเนื้อปกติที่เป็น
220ค่ะ
อันนี้คือสันนอกสันใน
สะโพกค่ะสันนอกสันในแพงสันนอกก็ขายไป28ค่ะ 280เนื้อแพง
สะโพก 28 อ๋อ ตอนนี้ราคามันขึ้นหรือราคามันลง
ขึ้นค่ะขึ้นมากิโลละ5
ขึ้น
บาทแล้วขึ้นอีก 5
อ๋อ
ขึ้นอีกแล้ว
บาท
ทีนี้มันขึ้นแล้วจะมีลงไหม
ไม่มีไม่เคยเลย
เหรอ
เนื้อนี่ไม่เคยเลยหมูยังมีขึ้นมีลงเนื้อนี่ไม่เคยเลย
อ่า
ขายดีไหมครับช่วงนี้ครับ
พอได้ค่ะพอขายได้เพราะถ้ามันไม่มีเรื่องอะไรที่แบบมีข่าวอะไรให้กระเทือนหน่อยมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
ครับ เช่นข่าวกระเทือนนี่คือข่าวอะไรครับ
ก็แต่ก่อนที่มันมีข่าวอะไรอ่ะมีข่าวเนื้อเป็นนู่นเป็นนี่มันก็สะเทือนมากเหมือนตอนเนี้ยปลามีเรื่อง
อ๋อหมายถึงข่าวเนื้อมีสารมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ราคาก็ขึ้นเหมือนเดิมนะฮะคุณผู้ชมครับช่วงนี้ขึ้นหมดเลย
ขึ้นค่ะ เนื้อของขึ้นของ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับครับผม
นอนก็ตื่นเช้า ไปเรียนก็ตอนเช้า ทำงานก็ตื่นเช้าเหมือนกัน
นี่คือเจ๊เขากวักมือเรียกมานะฮะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอันนี้รู้ใช่ไหมว่าเมียเขาเพิ่งคลอดน้องน้อย
ก็เพิ่งบอกเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
ก็ชื่อน้องวินน้องวิน
น้องวินผู้หญิงผู้ชาย
น้องวิน
ครับ
คะ
อันนี้กินดีไหมดีไหม
ดีมากเลยค่ะดีมากด้วย
เหรอ น้ำขิง
อ่า
ค่ะน้ำขิง
แล้วเรากินบัวลอยไปด้วยได้ป่ะ
ไม่ได้ค่ะ ถ้าหลังคลอดไม่เหมาะ เพราะว่าท้องจะอืดลมมันจะเยอะ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ได้
บัวลอยไม่เหมาะ
เลยต้องทานแต่น้ำขิง
ก็คือกินน้ำขิงสดๆอ่ะได้
ค่ะค่ะใช่ใช่
ดีกว่าใช่ไหมครับ
กินเยอะได้ไหม
ใช่ ก็วันหนึ่งสักสองรอบอะเช้าเย็นจะดีกว่ากินเยอะเดี๋ยวเด็ก
อ๋อ
ที่กินนมแม่ไปเขาจะร้อนใน
อ๋อโอเคโอเคครับ
อ๋อขายถุงเท่าไหร่ฮะ
อันนี้น้ำขิงเปล่าๆ10 บาทเองค่ะ ถ้าเป็นชุดก็30
10 บาท
บาท
อ๋อถ้าอย่างนี้
30ครับ
ค่ะ
แต่วันนี้ที่เรียกมาจะให้นี่คือ
ให้ค่ะให้ อันนี้
นี่เขาเรียกมาให้นะ
ฝากให้คุณแม่หลังคลอดนะคะ
อ๋อ ให้คุณแม่อ๋อครับครับ
นี่
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือที่เรียกมานี่เรียกมาให้นะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็อันนี้ฝาก
นี่
อันนี้อ๋อเหรอครับ
พี่ทานได้
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะแซนด์วิชก็ทำเอง
ครับ
อันนี้น้ำจับเลี้ยง
อันนี้จับเลี้ยง
น้ำจับเลี้ยงครับ
แก้ร้อนใน
ครับแต่ถ้าเป็นตำรวจจับแล้วปรับครับไม่ได้จับเลี้ยงครับ
ไม่
ทีนี้ผมถามนิดนึงทีนี้สำคัญก็คือว่าแก๊สต้มตลอด
อืม
เปลืองไหมเนี่ย
ใช่ เปลืองค่ะ
แล้ว
2 วันต่อถัง
2 วันถังหนึ่ง
ถังไหนถังขนาดไหนฮะกี่กิโล
คือมันต้อง
7 กิโลค่ะ
ถัง7 กิโล
7 กิโล
แต่คุ้มไหมคุ้มทุนไหม
ก็มันก็ขายหลายอย่างอ่ะพี่ เราก็ต้องทำมีแซนด์วิชเพิ่มมีอย่างอื่นเพิ่ม
อ๋อ
มันก็พออยู่ได้แต่ว่าถ้าต้มน้ำขิงอย่างเดียวไม่ได้แน่นอน
ครับ อืม
เราก็อาศัยหลายอย่าง
เอาต่อสู้กันต่อไปนะครับมีอะไรเราก็ช่วยรัฐบาลก็ต้องช่วยด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นอนก็ตื่นเช้าไปเรียนก็ตอน
มาคุยร้านนี้ครับผม
อ๋อชื่อผู้ชายเนาะ
ขนมตะโก้ชาววัง
ครับ
ก็คืออยู่วังบุรพานี่แหละก็คือไม่ได้อยู่ในวังอะไรหรอกทำเองไหม
เป็นพี่ชายค่ะกับพี่สะใภ้ได้ค่ะ
ไหนลองหน่อยได้ไหม ไหนลองข้าวโพด
พี่ชายทำเองเลยใช่ไหมครับ
หนู ใช่ค่ะหนูจะหน้าที่ขายอย่างเดียวค่ะ
ทำที่ไหนจากที่ไหนเนี่ยทำจากที่ไหน
อ่อนนุช66ค่ะ
ทำที่อ่อนนุช มาขายถึงนี่
แล้วมันเป็นชาววังแถวนั้นวังอะไรนะพี่นะ
แถวนั้นอันนั้นวังพระโขนงแล้วครับอ่อนนุช
ครับท่านมดอยู่แถวนั้นพี่ท่านมดอยู่แถวนั้น
เอาละอ๋อ
ลองชิมพี่
มันอร่อยจริงๆอ่ะและยี่ห้อนี้ปุญญานัทตะโก้ชาววังซื้อได้ไม่ผิดหวังอันนี้คือกล่องเท่าไหร่
กล่องละ35ค่ะ3 กล่อง 100จ้ะ
3 กล่อง 100โอเคแล้วถ้าเป็นที่เป็นแบบนี้
ถ้าเป็นถ้วยนะคะสำหรับคนทานน้อยก็ถ้วยละ20 3ถ้วย50ค่ะ
ที่ห่อนี่คืออะไรฮะ
ใบเตยค่ะ
เอาใบเตยตอนแรกผมนึกว่าใบตองนะอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเป็นใบเตยใบเตยเนี่ยมันจะดีกว่าใบตอง
ค่ะ คือมันจะหอมกว่าค่ะทำให้รสชาติตะโก้กลมกล่อมขึ้นค่ะ
อ๋อ มันแพงกว่าใบตองไหม
แพงกว่าค่ะ
มันขายยังไงครับไอ้ใบพวกเนี้ย
ก็คือถ้าขายปลีกตกโลละ25 ถึง 30 ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อขายเป็นกิโล
อ๋อแต่เรา
แต่
ขายปลีก
ซื้อต้องซื้อเยอะดิเพราะเราทำเยอะใช่ไหม
ซื้อเยอะค่ะใช่ใช่ค่ะ
ขายปลีกแล้วเกิดไม่ขายไม่ใช่ขายปลีกมันขายเป็นยังไงครับ
อ๋อ
ขายส่งค่ะ
เออเป็นไงครับมันหมายถึงว่าต้องขายเยอะ
ก็อย่างต่ำก็เราซื้อ ครั้งหนึ่งอ่ะ50 โลค่ะแต่ต้องตัดสดๆนะคะ
อ๋อ อ๋อก็คือ50โล
ๆอืม
ค่ะ
เราก็จะได้ลดราคาลงมาหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนี้เป็นไงกระทงกะทิมันขึ้นขนมอะไรเราต้องขึ้นไหม
ขึ้นค่ะแต่ราคาก็ยังคงเดิมอยู่ถามว่ากระทบไหมเราก็ยังพออยู่ได้ค่ะก็ยังไม่ขึ้นราคากับลูกค้า
ไม่งั้นลูกค้าก็ซวยอีกเนาะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะเรามองว่ากล่องนึงอ่ะก็35 บาทแล้วลูกค้าอาจจะซื้อข้าวได้จานนึงค่ะเราก็ยังแบบคงราคานี้ไว้อยู่
ลงเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเลือกเลย
อืม <laughs>
ทำไมถึงเข้าใจโลกทำไมเขาไม่เข้าใจเรา <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อารมณ์ที่สดใส จะมีได้ทั้งวัน เพียงเธอนั้นส่งยิ้มมา จะพาไปตะลุยตลาดเช้า ด้วยกัน จะพาไปตะลุยตลาดเช้า ด้วยกัน
เดี๋ยวเราจะไปเดินหาเมนูสำหรับภรรยานะครับแต่เราจะเป็นแบบว่าไปทำเองเลย
ครับ อ่า เอาไปทำเองนะฮะ
เอาไปทำเองเราจะไม่มา
อะไรพี่เช่นสำหรับพยานต้องบำรุงให้มีน้ำนมนะ
ปลานึ่งขิงไหมปลานึ่งขิง
ได้นี่
ปลานึ่งขิงเดี๋ยวเราไปหาปลานะเป็นอาจจะเป็นเนื้อปลากระพงไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปหาปลานึ่ง
เดี๋ยวต้องบริการหน่อย ครับ
นอนก็ตื่นเช้า
มาตรงนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห มีทั้งเนื้อปูเนื้อปลาอะไรเต็มไปหมดตอนนี้ผมจะมาหาเนื้อปลากระพง
เนื้อปลากระพงครับ
เนื้อปลากระพงก็เนี่ยค่ะ
ไหน
โลละ400
ถ้าเก๋าโลละ600
นี่พี่
เก๋าโล600 ค่ะเป็นเก๋าดอกแดงนะคะ
ครับ เพราะมันเก๋ากว่าพี่
มันเก๋ากว่ากระพง
ครับครับ
ค่ะ
เพราะ
มันเลย
เก๋าดอก
กระพง
600
แดง
เนี่ยกะว่าจะเก๋ายังไม่เก๋า
ยังค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือปลาช่อนโลละ160ปลาอินทรี
ปลาอินทรี
280
มา
ปลาบึกโลละ
เดี๋ยว
300ปูม้าโลเท่าไหร่
ปูม้าก็220 ก็ตัวเล็กก็ 160
220 อ๋อถ้าตัวเล็ก 160ไอ้แกะคืออะไร
แกะอันนี้ทำเร็วลูกค้าซื้อรอไม่ทันก็ เอาแบบแกะไปเลยครับ
เอาปลาเนื้อปลาให้พี่ผมเราต้องซื้อถึงขนาดไหนเราไปทำแบบมื้อหนึ่งอ่ะ
มื้อหนึ่งกี่คนคะ
ผมว่าสัก
สองคนผัวเมีย
ค่ะ สองคนผัวเมียเอาสองชิ้นก็ได้ครึ่งโลอย่างเงี้ยค่ะ
ครึ่งโล
ค่ะ
ครึ่งโล200ไงครึ่งโลโอ
ค่ะ
ครับ
เคโอเคนี่
เดี๋ยวเอาไปทำอะไรนะพี่
นึ่งขิงไง
เอาไปนึ่ง
อ๋อ
ขิงก็อร่อยนะคะ
ปลากระพงนึ่งขิงไง
ค่ะนึ่งขิงอร่อยค่ะ
โอ้ครับ เยี่ยมเลยครับเอาครับเอา
น้ำหอมๆนะกินแล้วก็คัดนมด้วย
ค่ะ ค่ะ อันนี้
ถึงว่าที่พี่ผมกินเยอะเนี่ยนมเต่งเลย
ไม่ใช่ครับผม
ตอนนั้นแร่เช้า
โอ้โห
เอาอันนี้
นี่
เดี๋ยวบอกอันนี้เป็นปลาเก๋าดำไหมเหรอไอ้กระพงดำ
กระพงดำ
อ๋อกระพงดำ
เขาแล่กระพงดำให้เลยใหม่เลยใหม่เลย
เอาใหม่ๆให้เลย
สดๆนะครับผม
อย่างนี้ดีไหมพี่
โหอย่างนี้แจ่มเลยงั้นอย่างนี้เดี๋ยวผมกลับมาเอานะฮะ
แล้ว ดีไหม
ค่ะ
ครึ่งกิโลนะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับเดี๋ยวมาเอาครับ
บ
นอนก็ตื่นเช้าไปเรียนก็ตอนเช้าทำงานก็ตื่น
อัน
เฮ้ย
เช้า
นี้อะไรอ่ะ
ปลาทู
อันนี้ปลากุเลา
อ๋อปลากุเลา
ปลากุเลา
ผม
อันนี้เขาลอกอย่างนี้เหรอฮะ
ไม่ใช่ อันนี้เขาไปทำน้ำยาโอ้เด็ก
โอ้เป็น
น้ำยา
ลอก
เซียนแกะ
จีนขนมจีนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ทิ้งเอาแต่เนื้อก้างไม่เอา
มันไม่มีปลาทูอย่างเดียวนะพี่มีปลาอื่นด้วยนะ
นี่
อันนี้คือปลาทู
ปลาทู อันนี้คือปลาทูเนี่ยปลา
ปลาทูครับ
เขาบอกว่าร้าน
ทูละ
ร้านนี้เซียน
นี้เป็นเซียนไร้ก้าง
เนี่ย
ยังไงโอ้ย เฮ้ยดูดิ เฮ้ย
จบ
จบแล้วเหรอ
เสร็จแล้วได้แล้ว
เอาละได้แล้ว
เอาไปเลี้ยงพระได้ทอดแล้ว
ได้สูตรแล้วคราวนี้
โหทำไมเรากว่าเราจะลอกได้เหนื่อยสายตัวแทบขาด ปกติเขาซื้อเข่งหนึ่งเท่าไหร่
15 บาท
แล้วถ้าแกะก้างให้ด้วย
ก็15 บาท
เอ้า
บริการให้เขาฟรี
ไอ้ยา เข่งน้อย15 บาท
ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเกิดโตหน่อยโตหน่อย
ตัวไหนนี่
อันนี้เท่าไหร่
40 บาท
อันนี้40นะครับ 40 บาท
40 บาท
ถ้าอย่างนี้ตัวละ50 บาท
แล้วมันผมว่าอันนั้นไม่อร่อยเท่าอันนี้นะ
ใช่
ใช่ป่ะ
ก็แล้วแต่คนชอบแต่ถ้าคนกินเมี่ยง
แต่ผู้ใหญ่บางคน คนไปกินเมี่ยงปลาทูเพราะว่ามันแกะเป็นเนื้อเยอะไง
ถ้าเมี่ยงปลาทู จะเป็นอย่างนี้ ได้เนื้อ
อ๋อโอเคครับโอ้นี่ก็ปลาทูเหมือนกัน
ใช่
ทีนี้ราคาตอนนี้ขายเท่าเดิมจริงแต่ว่าตอนรับมาเนี่ยแพงขึ้นไหม
แพงขึ้น
อ๋อตอนนี้แพงขึ้น
มันแพงขึ้น
อย่างสมมติว่า15นี่เรารับแพงขึ้น
แพงขึ้น กิโลหนึ่งแพงกว่าสัก5 บาท10 บาท
กิโลละ5
มาเป็น
แต่เรา
บาท10 บาท
กิโล
ยังไม่ขึ้นลูกค้า
เรายังไม่ขึ้น แต่เราก็เลี้ยงให้มันตัวเล็กลงราคาเหมือนเดิมมันก็จะได้อยู่ด้วย
จะได้อยู่ได้
อยู่ได้
ราคาเขาจะได้ไม่แพงเกิน
ไม่แพงมาก
คนซื้อก็พึงพอใจใน
โอเค
ใช่
ราคาไม่ได้
ครับผมสมมติว่า1
และ
นาทีคิดว่าตัวเองทำได้กี่เข่ง
ให้4 เข่ง
ผมว่าต้อง4เข่ง
30 3
4 เข่ง
30 วิ2เข่ง
ทันไหมทันไหม
ทันพี่เมื่อกี้ปึ๊บ
เมื่อกี้ปุ๊บ30 วินาที2เข่ง
ได้ จับเวลา
เข่งละ3ตัวนะ
เข่งละ3ตัวทำเสร็จปุ๊บรับเสื้อเลยถ้าทำได้
ได้
30 วินาทีนะเอาเตรียมที่ให้ดีเลยนะพี่เบิร์ตดูเวลานะฮะพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เป๊ะตรงนี้เริ่มที่15พอดี5 วิพี่ไม่ถึง5 วิเลยพี่10 วิ10แล้วครับ10แล้ว
เจ๊หนืดไปนะเจ๊หนืดไปนะเร็ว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 เจ๊เขาไม่ได้เอาสวยงามเร็ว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 เจ๊เร็วเจ๊เขาไม่ได้เอาสวยงามเอาเร็ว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 
20
เร็วเร็ว
25
ไม่ต้องรีบ
3 2 1หมดเวลา
โอ้ยังไม่ถึงนะ28 วินาที โหเซียนมากเลยอ่ะดูดิ รับเสื้อ
รับเสื้อสีเดียวกับหมวกพี่ลิง
โอ้มือเลอะมือเลอะมือเลอะ
ครับ
มือเลอะมือเลอะมือเลอะ
เช็ดนิดนึงเช็ดนิดนึง
โอ้ สุดยอดอ้าวรับไปเลยครับเสื้อตะลุยตลาดเช้าขอบคุณมากครับโอ้โหนี่แป๊บเดียวมากเลยอ่ะผมสั่งไว้ก่อนนะสั่งอันนี้หนึ่งอันเอาไม่เอาก้างอย่างนั้น
ไม่เอาก้าง
เอาแบบเซียนน่ะแต่เอาออกให้มากที่สุดเท่าที่ชีวิตของเจ้จะทำได้เลย
โอ้โหเอาขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไอ้นี่3 เข่ง
นอนก็ตื่นเช้า ไปเรียนก็ตอนเช้า ทำงานก็ตื่น
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็หมดเวลาแล้วนะฮะสำหรับ วันนี้ไงแต่เรายังมีพรุ่งนี้
ผมยังงงเอ๊ะเพิ่งจะได้ปลาไปชิ้นเดียว
ก็อย่างนี้ก็ต้องเดี๋ยวต้องมีอะไรอีกไอ้อะไรนะ
ส่วนประกอบพวกขิงพวกอะไรอย่างงี้นะ
อะไรอีกเพียบเลยทำไมคุณไม่ซื้อไอ้ปลานึ่งขิงที่สำเร็จแล้วครับผม
ไอ้ไม่ได้พี่มันต้องมี story นิดนึงเพราะว่าต้องมีคุณค่าไงเพิ่มมูลค่าหน่อย
โอ้มี story โอ้ทำเป็น AEC ไปได้ต้อง
นิดนึงพี่นิดนึง
โอ้โหเอาอย่างนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาหาส่วนประกอบต่อของปลานึ่งขิงของผู้พันเบิร์ตที่เอาไปให้ภรรยา
ปลากระพงนึ่งขิง
เดี๋ยวเรามาดูนะฮะแต่วันนี้หมดเวลาแล้วครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้เรายังอยู่ที่เดิมครับที่ตลาดตรอกหม้อนะครับวันนี้ นะลาไปก่อนนะครับกับรายการตะลุยตลาดเช้านะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์8โมงถึง8โมงครึ่งวันเสาร์อาทิตย์8โมงครึ่งถึง9โมงนะครับทาง Workpoint TV กองทัพวาไรตี้24 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับอ้าวรับชม PSI ช่อง 7 นะครับ True Vision ช่อง 66 ระบบ SD 77 นะครับผมพูดคุยกับเราครับเข้าไปที่ Facebook / ตะลุยตลาดเช้าวันนี้ผมสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็ยังพาคุณผู้ชมนะครับมาเช็คอินอยู่ที่ตลาดตรอกหม้อก็เดี๋ยวเราเนี่ยนะฮะเราไปหาส่วนประกอบตรงนี้เอาไว้ไปนึ่งปลา
ครับ
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ตรงร้านผักแล้วนะมาหานี่เลย
หานึ่งขิงครับ
นี่เห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดหูหนู ผมกำลัง
เอาสักหน่อยไหมสักหน่อยไหม
ไม่ต้อง
เอาไปเสริมเอาไปเสริมหรือทำเมนูเดียวก็เหนื่อย
เมนูเดียวแค่นี้ก็มีstory พอแล้วพี่
โอเค งั้นเดี๋ยวผมสั่งแล้วก็ตามมา
ตามไปไหนคะ
ตามมาสั่งไง